เคยคิดไหมครับว่าถ้าหากผู้นำประเทศเนี่ยเคร่งศาสนาจนมากเกินไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ทุกศาสนานั้นนะครับเขาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี แต่มันก็จะมีบางคนฮะที่เอาศาสนานี่แหละฮะไปโหน แล้วก็ไปปรับใช้บังคับผู้คนต่างๆนานาว่าต้องทำแบบนี้ ถ้าไม่ทำเนี่ยแสดงว่าไม่ศรัทธาศาสนาและไม่ให้ความเคารพแน่นอนครับความรู้สึกของคนมีขีดจำกัด ถ้าหากว่าถูกกดดันหรือว่าถูกบังคับมากเกินไปเนี่ยสุดท้ายแล้วก็เกิน limit มันก็ระเบิดออกมา อย่างกรณีของประเทศอิหร่านในขณะนี้ฮะย้อนกลับไปเมื่อประมาณวันที่ 16 กันยายนปี 2565มีผู้หญิงคนหนึ่งครับอายุ 16 ปีเป็นชาวอิหร่านนี่แหละ เธอเนี่ยนะครับมีชื่อว่ามาซา อามีนี มาซานะครับเธอเนี่ยเดินทางไปยังกรุงเตหะราน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิหร่านไปกับครอบครัวฮะกะว่าจะไปทำธุระ แต่ระหว่างทางฮะเธอเนี่ยถูกตำรวจจับเนื่องจากว่าอาซา อามินีเนี่ยเธอแต่งตัวไม่สุภาพ คลุมฮิญาบไม่เรียบร้อย ที่สำคัญเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมนั้นก็ไม่ได้ปกคลุมท่อนแขนและท่อนขาอย่างเหมาะสม เธอก็เลยโดนจับฮะ แล้วการจับกุมเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เป็นการจับกุมทั่วไป เพราะเธอฮะถูกทำร้ายร่างกายด้วยการทุบจนตัวเธอเนี่ยนะฮะล้มลงนอนบริเวณหน้าศูนย์การศึกษาแห่งหนึ่ง จากนั้นเนี่ยก็มีการอุ้มใส่รถยนต์คันหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้ และภายหลังเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเธอเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ซึ่งก่อนหน้าที่อาซา อามินีจะเสียชีวิตเนี่ยเธอมีอาการโคม่าประมาณ 3 วัน ซึ่งจากตามร่างกายเนี่ยหลายคนรู้เลยว่าเธอเนี่ยถูกตำรวจหรือว่าใครสักคนเนี่ยทำร้ายอย่างแน่นอน แต่ตำรวจครับกลับมาบอกว่าเธอตายเพราะว่าหัวใจวายฉับพลัน และตำรวจก็ยังบอกอีกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำร้ายร่างกายอาซา อามินีแต่อย่างใด ซึ่งครอบครัวก็ไม่เชื่อใหญ่เลยฮะ เพราะว่าอาซา อามินีเธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแรง และไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจเลย จะมาหัวใจวายฉับพลันได้อย่างไร ที่สำคัญร่างกายของอาซานั้นก็มีแผลฟกช้ำจำนวนมาก จู่ๆจะมาบอกว่าตายเพราะหัวใจวายฉับพลันนั้น หลายคนก็เลยไม่เชื่อฮะ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าก่อนที่มาซา อามินีจะเสียชีวิตเนี่ยปกติแล้วผู้นำประเทศอิหร่านเองเนี่ยก็มีการออกกฎหมายมากมายฮะที่เกี่ยวข้องกับศาสนา โดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นการเคร่งและโหนศาสนาอย่างมาก และกฎหมายบางอย่างนั้นน่ะหลายคนเขารู้สึกได้ว่ามันเป็นการกดขี่ข่มเหง โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพเป็นอย่างมาก ต้องบอกเลยนะครับว่าที่ผ่านมานั้นทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่เป็นชาวอิหร่านนั้นน่ะก็มีความเครียดแบบสะสมกับกฎหมายแบบนี้มาโดยตลอด และผู้คนบางส่วนจนถึงมากที่สุดเนี่ยนะครับก็มีความที่จะไม่ชอบผู้นำอิหร่านเอาซะเลย ทีนี้ครับพอมันมีข่าวเกี่ยวข้องกับอาซา อามินีที่ต้องมาตายเพียงเพราะว่าเธอนั้นแต่งกายไม่เรียบร้อยนั้นน่ะมันทำให้ความเกลียดชังในความเป็นผู้นำนั้นน่ะก็เพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกมิหนำซ้ำหลังจากที่อาซา อามินีเธอตายไปแล้ว ผู้นำประเทศนั้นยังออกมาแถ หาว่าเธอนั้นตายเพราะว่าโรคส่วนตัว แต่คนอิหร่านเขาไม่ได้โง่ฮะเขาก็เลยลุกฮือฮะประท้วงเลยทันทีแล้วการประท้วงก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะฮะที่ต้องสวมฮิญาบบางคนก็ถอดทิ้งไปเลยไม่ใส่มันแล้ว ต้องบอกกันนะครับว่าการไม่สวมฮิญาบเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศอิหร่านนะฮะแต่ก็มีผู้หญิงหลายคนเลือกที่จะท้าทายไม่ใส่ฮะบางคนนะฮะไม่ใส่ไม่พอเขียนข้อความใส่กระดาษโพสต์ด่าลงโซเชียลอีกและความรุนแรงต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเนื่องจากว่ามีดารานักแสดงหลายคนเป็นอย่างมากออกมาร่วมชุมนุมขับไล่ผู้นำประเทศมันทำให้เหตุการณ์ความรุนแรงนั้นก็เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกฮะซึ่งการประท้วงครั้งนี้หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าจัดว่าเป็นการประท้วงที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเลยก็ได้เพราะการประท้วงที่ว่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ตัวเมืองหลวงนะฮะแต่ว่าประท้วงทั่วประเทศตามหัวเมืองหลักๆหรือตามสถานที่สำคัญที่สำคัญนั้นค่อนข้างรุนแรงเลยแหละฮะทั้งนี้หากเราไปเดินเล่นที่ประเทศอิหร่านเราจะพบว่าบริเวณกำแพงตามสถานที่ต่างๆนั้นมักจะมีข้อความหรือว่าสัญลักษณ์ในการโจมตีผู้นำประเทศและอีกฟากฝั่งหนึ่งฮะในขณะที่ผู้คนกำลังประท้วงอะไรอยู่นั้นผู้นำประเทศกลับไม่ได้สนใจใยดีอะไรผู้ประท้วงเลยฮะแต่กลับใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมและกดขี่ผู้คนมากกว่าเดิมและการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมหรือว่าปราบปรามผู้ประท้วงนั้นทำให้มีผู้คนจำนวนเกือบ300ชีวิตต้องตายลงฮะและบาดเจ็บอีกเพียบและที่สำคัญครับผู้นำอิหร่านนั้นพยายามที่จะทำการออกกฎหมายต่างๆนานาฮะเพื่อควบคุมและปราบม็อบให้ได้อยู่หมัดแต่ทว่ายิ่งปราบเท่าไหร่ก็ยิ่งเอาไม่อยู่คนอิหร่านโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นั้นก็ได้ออกมาร่วมชุมนุมเรื่อยๆแบบไม่ได้เกรงกลัวความตายแต่อย่างใดเลยต้องบอกว่าวันนี้นะฮะที่เราทำคลิปกันอยู่เนี่ยเหตุการณ์ความรุนแรงที่อิหร่านนั้นก็ยังไม่สงบยังเกิดการประท้วงระหว่างประชาชนและผู้นำประเทศและทุกอย่างนั้นก็มีแนวโน้มว่ามันจะแย่ลงขึ้นเรื่อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจุดจบมันจะเป็นอย่างไรอย่างที่บอกแล้วครับว่าทุกศาสนานั้นสอนให้ทุกคนเป็นคนดีแต่ทุกอย่างอาจจะไม่ดีถ้าหากว่าคนมีอำนาจนั้นเอาไปใช้ทางที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะเรื่องราววันนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญต่อผู้นำอิหร่านเลยก็ว่าได้ฮะหากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หมอก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ